สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกข่าวสารกันอีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีเรื่องที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากครับ จากสถานการณ์ในยูเครน มีข่าวว่ายูเครนเนี่ยโจมตีโรงงานผลิตวัตถุระเบิดสำคัญของรัสเซียสำเร็จ
ค่ะ เป็นข่าวใหญ่พอสมควรเลยนะคะ
ใช่ครับ และที่น่าทึ่งคือ โรงงานนี้อยู่ลึกเข้าไปในรัสเซียเลยนะครับ หลายร้อยกิโลเมตรจากแนวหน้า
ใช่ค่ะ เรื่องนี้น่าจับตามองมาก เพราะเป้าหมายคือโรงงาน สเวอร์ดลอฟ ที่เมืองเซอร์จินส์ซึ่งเป็นโรงงานของรัฐ แล้วก็เป็นเหมือนแกนหลักในการผลิตอาวุธของรัสเซียเลยนะคะ
การโจมตีครั้งนี้มันเลยมีความหมายมากกว่าแค่ความเสียหายทางวัตถุ
ถูกต้องค่ะ มันมีนัยยะทางยุทธศาสตร์แฝงอยู่เยอะเลย
วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันให้ลึกเลยครับว่า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่สเวอร์ลอฟ มันสำคัญยังไง ผลิตอะไร และมันสะท้อนภาพรวมของสงครามตอนนี้ยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ
ข้อมูลหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็มาจากรายงานของ The Kyiv Independent นะครับ วันที่ 6 ตุลาคม 2025 ซึ่งเขาก็รวบรวมข้อมูลจากทั้งสองฝั่ง ทั้งยูเครนทั้งรัสเซีย ตามเวลาท้องถิ่น กองทัพยูเครนเปิดฉากโจมตีโรงงานสเวตลอฟที่ว่าเนี่ยแหละครับ
ค่ะ จุดที่ทำให้เรื่องนี้มันไม่ธรรมดาก็คือที่ตั้งของโรงงานนี้แหละค่ะ
ครับ
อยู่ในเมืองเดซชิงส์แคว้นนิชนีโนฟโกโรดค่ะ ถ้าเรากางแผนที่ดูเนี่ย จะเห็นว่ามันอยู่ห่างจากชายแดนยูเครนไปทางตะวันออกประมาณ 800 กิโลเมตรเลยนะคะ
800 กิโล
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังห่างจากกรุงมอสโกไปทางตะวันออกอีกประมาณ 400 กิโลเมตร
โห นี่คือลึกเข้าไปในใจกลางรัสเซียเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นการโจมตีที่เจาะเข้าไปในพื้นที่ชั้นในจริง ๆ
800 กิโลเมตรนี่มันไกลมากนะครับ แสดงว่าขีดความสามารถในการโจมตีของยูเครนนี่ไม่ธรรมดาแล้วจริง ๆ แล้วทางยูเครนเขาให้รายละเอียดผลการโจมตีไว้อีกไหมครับ
ทางกองเสนาธิการของยูเครนเขาก็รายงานเรื่องนี้นะคะ เขาบอกว่าหลังการโจมตีเนี่ยมีรายงานว่าเกิดระเบิดหลายครั้งเลย
หลายครั้งเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็เกิดไฟไหม้ใหญ่ที่โรงงานด้วย แต่เขาก็หมายเหตุไว้นะคะว่าความเสียหายจริง ๆ เนี่ยกำลังประเมินอยู่
ก็คงต้องใช้เวลาตรวจสอบยืนยันกันไป
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องปกติ
แต่แค่การที่ส่งอาวุธไปถึงเป้าหมายลึกขนาดนั้นได้นี่ก็น่าคิดแล้วนะครับ แต่ก่อนจะไปตรงนั้น เรามาดูก่อนดีกว่าว่าทำไมสวอตลอฟถึงสำคัญขนาดนั้นทำไมต้องเป็นเป้าหมายนี้
ค่ะ คือโรงงานสวอตลอฟนี่ไม่ใช่แค่โรงงานธรรมดาทั่วไปนะคะ แต่เป็นหนึ่งในผู้ผลิตวัตถุระเบิด แล้วก็ยุทโธปกรณ์รายใหญ่ที่สุดของรัสเซียเลย
ใหญ่ที่สุดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ต่อศักยภาพทางทหารของเขา
โห แล้วเขาผลิตอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ไหมครับว่ามันครอบคลุมแค่ไหน
ได้ค่ะ จากข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมานะคะ คือผลิตเยอะมากตั้งแต่ของพื้นฐานเลยอย่างกระสุนปืนใหญ่ กระสุนสำหรับเครื่องบินรบ
ครับ
ไปจนถึงอาวุธที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย เช่น พวกระเบิดนำวิถีทางอากาศ หรือว่าหัวรบสำหรับขีปนาวุธต่อต้านรถถังก็ผลิตที่นี่ค่ะ
แค่นี้ก็ฟังดูเยอะมากแล้วนะครับเนี่ย
ยังมีอีกค่ะ ยังผลิตพวกกระสุนสำหรับหน่วยปพอ หรือป้องกันภัยทางอากาศ แล้วก็หน่วยทหารช่างด้วย
โอ้โห
รวมถึงหัวรบสำหรับขีปนาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงต่างๆ ที่สำคัญมากๆเลยคือ เขาเป็นผู้จัดส่งสิ่งที่เรียกว่า ยุทโธปกรณ์นำวิถีร่วมระหว่างเหล่าทัพด้วยค่ะ
ยุทโธปกรณ์นำวิถีร่วมระหว่างเหล่าทัพ คำนี้ฟังดูเทคนิคหน่อยนะครับ มันคืออะไรครับ
มันก็คืออาวุธนำวิถีที่เขาออกแบบมาให้ใช้ร่วมกันได้ค่ะ ระหว่างทบ ทร หรือทอ
อ๋อ
ข้อดีก็คือมันช่วยลดความซับซ้อนเรื่องการส่งกำลังบำรุง การจัดเก็บการฝึก ไม่ต้องมีอาวุธแยกย่อยเฉพาะทางเยอะเกินไป
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็น standardization แบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ การที่ Sverdlov ผลิตตัวนี้ได้เนี่ย มันก็แสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยี แล้วก็ความสำคัญของโรงงานนี้ในสายการผลิตอาวุธสมัยใหม่ของรัสเซียเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ในสายผลิตจริง ๆ แล้วนอกเหนือจากการผลิตสถานะอื่น ๆ ของโรงงานนี้แหละครับ มีข้อมูลอะไรอีกไหม
มีค่ะ จริง ๆ แล้วโรงงาน Sverdlov เนี่ยเขาโดนมาตรการคว่ำบาตรอยู่นะคะ ทั้งจากสหรัฐแล้วก็ EU มาตั้งแต่ปี 2023 แล้ว
อ้าว โดนคว่ำบาตรอยู่แล้วด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เหตุผลหลักๆ ก็คงเรื่องผลิตอาวุธนี่แหละใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ตามที่กระทรวงต่างประเทศสหรัฐเขาบอกไว้ก็คือ เหตุผลว่าโรงงานนี้จัดหาสินค้าเพื่อสนับสนุนความพยายามในการทำสงครามของรัสเซีย ก็ตรงไปตรงมาเลย
ครับ
แล้วก็น่าสนใจว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่ยูเครนอ้างว่าโจมตีโรงงานนี้ได้
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ มีรายงานว่าเคยอ้างว่าโจมตีสำเร็จมาแล้วรอบหนึ่งเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2024 ค่ะ
โห การโจมตีซ้ำเป้าเดิมแบบนี้ อาจจะแปลว่าครั้งก่อนยังไม่ได้ผลเท่าที่ต้องการ หรือไม่ก็เป็นการส่งสัญญาณว่ายูเครนยังคงมุ่งเป้าทำลายการผลิตของรัสเซียต่อเนื่อง
เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยค่ะ
ทีนี้ฟังฝั่งยูเครนมาพอสมควรแล้ว ทางรัสเซียเขามีปฏิกิริยา หรือว่าออกมาพูดอะไรบ้างไหมครับ เกี่ยวกับการโจมตีครั้งล่าสุดนี้
ทางกระทรวงกลาโหมรัสเซียเขาก็ออกมาแถลงนะคะ แต่เขาบอกว่าในช่วงคืนเดียวกันนั้นน่ะ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียสกัดโดรนยูเครนได้เยอะมากถึง 251 ลำทั่วประเทศเลย
251 ลำ เยอะมากนะครับเนี่ย แล้วเฉพาะในพื้นที่เป้าหมายอย่างแคว้นนิชนีนอฟโกรฟที่โรงงานสว r ตอฟตั้งอยู่ล่ะครับ เขาระบุไหม
ระบุค่ะ เขาอ้างว่าสกัดได้ 20 ลำเหนือแคว้นนิชนีโนฟโกรอฟ
20 ลำจาก 251 ลำ
แต่ที่น่าสังเกตนะคะ คือในแถลงการของรัสเซียเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงหรือยืนยันหรือปฏิเสธ เกี่ยวกับการโจมตีที่โรงงานสวอตลอฟโดยตรงเลย ไม่ได้พูดถึงความเสียหายใด ๆ ที่ยูเครนอ้างด้วยค่ะ
อ้าว การที่รัสเซียอ้างว่าสกัดได้เยอะ แต่ยูเครนก็อ้างว่าโจมตีเป้าหมายสำคัญสำเร็จ มันก็ ชวนให้สงสัยเหมือนกันนะครับว่า ประสิทธิภาพการป้องกันของรัสเซียเป็นยังไง หรือว่ายูเครนอาจจะใช้โดรนเยอะมากๆ เพื่อล่อ หรือสร้างความสับสน
ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นค่ะ หรืออาจจะหลาย ๆ อย่างรวมกัน แต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือ การโจมตีโรงงานสวอตลอฟเนี่ยมันไม่ได้เกิดอยู่เดียวนะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่านั้น
ภาพที่ใหญ่กว่าหมายถึงอะไรครับ
หมายถึงแนวโน้มที่ยูเครนกำลังพยายามมากขึ้นในการโจมตีเป้าหมายทางทหาร หรืออุตสาหกรรมสำคัญสำคัญที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซีย หรือในพื้นที่ที่รัสเซียยึดครองอยู่นะคะ
ครับ
อย่างในคืนเดียวกับที่โจมตีสเวตลอฟเนี่ย ก็มีรายงานเหตุการณ์คล้ายๆ กันเกิดขึ้นอีกหลายจุดเลย
ที่ไหนบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
จุดแรกที่น่าสนใจเลยคือคลังน้ำมันเฟโอโดเซียค่ะ อันนี้อยู่ในไครเมียที่รัสเซียยึดครองอยู่ มีรายงานว่าโดนโดรนยูเครนโจมตีเหมือนกันทำให้เกิดไฟไหม้ใหญ่เลย
โอ้
มีภาพออกมาเห็นเปลวไฟ ควันดำหนาทึบ เห็นได้จากไกลๆเลยค่ะ เป็น 10 กิโลเมตร
คลังน้ำมันนี่สำคัญมากนะครับสำหรับการส่งกำลังบำรุง กระทบกองทัพรัสเซียในพื้นที่แน่
ใช่ค่ะ มีข้อมูลบอกว่าคลังนี้เก็บน้ำมันได้ถึง 250,000 ตันเลยนะคะสำคัญมากกับการปฏิบัติการของรัสเซียแถวทะเลดำแล้วก็ทางใต้ของยูเครน
ๆ ครับ
นอกจากนั้นยูเครนยังอ้างอีกว่า ได้โจมตีคลังกระสุนของกองทัพผสมที่ 18 ของรัสเซีย อันนี้ก็อยู่ในไครเมียเหมือนกัน แต่ผลเป็นยังไง อันนี้ยังประเมินกันอยู่ค่ะ
มีทั้งคลังน้ำมัน คลังกระสุน แล้วก่อนหน้านั้นก็มีข่าวที่เบลโกรอดด้วยใช่ไหมครับ ที่ติดชายแดนยูเครน
ถูกต้องค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่นานก็มีรายงานว่าการโจมตีของยูเครน สร้างความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญเลยนะคะ กับโรงไฟฟ้าแห่งหนึ่งในแคว้นเบลโกรอด
ส่งผลกระทบยังไงบ้างครับ ตอนนั้น
ก็ทำให้คนรัสเซียแถวนั้นประมาณ 40,000 คน ไม่มีไฟฟ้าใช้ไปช่วงหนึ่งเลยค่ะ
โห ทั้งโรงงานอาวุธ คลังน้ำมัน คลังกระสุน โรงไฟฟ้า ดูเหมือนเป็นยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนเลยนะครับ ที่พยายามจะตัดทอนศักยภาพในการทำสงครามของรัสเซีย
ใช่ค่ะ ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว
เหมือนเป็นการขยายสมรภูมิออกไป ไม่ใช่แค่สู้กันที่แนวหน้า
ถูกต้องค่ะ เป็นการโจมตีไปที่จุดยุทธศาสตร์ที่สนับสนุนการทำสงคราม ทั้งการผลิต การส่งกำลังบำรุง พลังงาน ซึ่งถ้าทำได้ต่อเนื่องมีประสิทธิภาพ มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมขีดความสามารถของรัสเซียได้จริง ๆ ค่ะ
ครับ พอเรามองภาพรวมแบบนี้แล้ว การโจมตีสเวอร์ลอฟกับเหตุการณ์อื่น ๆ ที่เกิดไล่เลี่ยกันเนี่ย มันส่งสัญญาณหรือว่ามีนัยสำคัญอะไรที่เราควรจะจับตามองเป็นพิเศษบ้างครับ
ดิฉันคิดว่ามีหลายด้านเลยนะคะ อย่างแรกที่ชัดสุดเลยก็คือ ความเป็นไปได้ที่จะกระทบกับการผลิตยุทโธปกรณ์ของรัสเซียโดยตรง
ครับ
ถึงเราจะยังไม่รู้ว่าเสียหายแค่ไหนที่สวูลอฟนะคะ แต่แค่การหยุดชะงักหรือความล่าช้าในการผลิตอาวุธจากโรงงานหลักแบบนี้ ยังไงก็ต้องส่งผลต่อการส่งกำลังไปแนวหน้าไม่มากก็น้อยล่ะค่ะ
ซึ่งในสงครามยืดเยื้อแบบนี้การผลิตอาวุธให้ทันความต้องการนี่สำคัญมาก
แน่นอนค่ะ ประเด็นที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การโจมตีครั้งนี้มันเป็นการตอกย้ำถึงขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลของยูเครน ที่ดูเหมือนจะพัฒนาขึ้นเยอะมาก
ครับ การโจมตีเป้าหมายลึก 800 กิโลเมตรนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ใช่ค่ะ มันแสดงถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นโดรนหรือขีปนาวุธ แล้วก็รวมถึงเรื่องการวางแผนการข่าวกรองด้วยนะคะ
มันเหมือนส่งสารไปถึงรัสเซียเลยนะครับว่าต่อให้อยู่ไกลแนวหน้ามากๆ ก็อาจจะไม่ปลอดภัย100%แล้วนะ
ถูกต้องค่ะ นั่นคือผลกระทบทางจิตวิทยา ซึ่งอาจจะสำคัญไม่น้อยไปกว่าความเสียหายทางกายภาพเลย
อืม
มันท้าทายความคิดเรื่องพื้นที่หลังแนวที่ปลอดภัย แล้วก็อาจจะบีบให้รัสเซียต้องมาคิดเรื่องการจัดสรรทรัพยากรปพอใหม่ อาจจะต้องดึงจากแนวหน้ามา หรือต้องลงทุนเพิ่มเพื่อปกป้องโครงสร้างพื้นฐานที่อยู่ลึกเข้ามา
ซึ่งก็คือต้นทุนที่เพิ่มขึ้น ความยุ่งยากที่มากขึ้น
ใช่ค่ะ
การโจมตีแบบนี้มันก็ช่วยให้เราเข้าใจ พลวัตของสงครามยุคใหม่ด้วยนะครับ ที่มันไม่ได้สู้กันแค่ในสนามรบแล้ว แต่มีมิติอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมาก ทั้งเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม โครงสร้างพื้นฐาน ข้อมูลข่าวสาร
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนให้เห็นความเปราะบางของระบบอุตสาหกรรมทหาร ที่อาจจะพึ่งพาโรงงานใหญ่ ๆ ไม่กี่แห่ง แล้วก็ชี้ให้เห็นบทบาทที่สำคัญมาก ๆ ของเทคโนโลยีอย่างโดรน ที่เปลี่ยนโฉมหน้าสงครามไปเยอะมาก
ครับ ทำให้การโจมตีระยะไกล การลาดตระเวนมันทำได้ง่ายขึ้น แม่นยำขึ้น
ถูกต้องค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็ทำให้เห็นภาพรวมที่ซับซ้อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ เอาละครับเพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ก่อนจะสรุปกัน การที่เราได้ข้อมูลพวกนี้มาวิเคราะห์เนี่ย มันช่วยให้คนที่ติดตามสถานการณ์ เข้าใจความขัดแย้งนี้ในมุมที่ลึกขึ้นได้ยังไงบ้างครับ
ดิฉันคิดว่ามันช่วยให้เรามองข้ามข่าวรายวันไปเห็นแนวโน้มที่ใหญ่ขึ้นนะคะ คือการสู้รบเนี่ยมันไม่ได้วัดกันแค่ว่าใครยึดพื้นที่ได้มากกว่ากัน แต่มันวัดกันที่ความสามารถในการยืนระยะ การรักษาศักยภาพการผลิต การส่งกำลังบำรุง
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือการปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยี แล้วก็ยุทธวิธีใหม่ ๆ ที่เปลี่ยนไป การโจมตีลึกเข้าไปในรัสเซียแบบนี้ มันก็แสดงให้เห็นว่ายูเครนกำลังพยายามปรับเปลี่ยนสมการของสงคราม ให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเองมากขึ้นค่ะ
โอเคครับ ถือว่าเราได้เจาะลึกข้อมูลนัยยะของการโจมตีโรงงานสเวิร์ดลอฟแล้วก็บริบทแวดล้อมไปพอสมควรเลย ก่อนจะจบกันไปข้อสรุปสั้นๆ ถึงประเด็นสำคัญที่สุดที่เราคุยกันวันนี้หน่อยครับ
ค่ะ สรุปได้ว่าการโจมตีโรงงานสเวิร์ดลอฟเป็นแหล่งผลิตอาวุธหลักของรัสเซีย แล้วก็ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในดินแดนกว่า 800 กิโลเมตรเนี่ย ถือเป็นพัฒนาการสำคัญนะคะ ที่แสดงถึงขีดความสามารถที่เพิ่มขึ้นของยูเครนในการโจมตีระยะไกล
ครับ แล้วการโจมตีนี้ก็เกิดขึ้นพร้อมๆ กับการโจมตีเป้าหมายโครงสร้างพื้นฐานอื่น ๆ ด้วย ทั้งคลังน้ำมัน คลังกระสุน โรงไฟฟ้า ซึ่งมันก็ชี้ให้เห็นถึงยุทธศาสตร์ที่มุ่งจะทำลายขีดความสามารถในการทำสงครามของรัสเซียอย่างเป็นระบบมากขึ้น
ใช่ค่ะ ขณะเดียวกันก็ยังมีการต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารควบคู่กันไป รัสเซียก็อ้างว่าสกัดโดรนได้เยอะ แต่ก็ไม่ได้ยืนยันความเสียหายที่เป้าหมายหลักทำให้การประเมินผลกระทบจริงๆเนี่ยก็ยังต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมต่อไป
ครับ
แต่ที่แน่ ๆ คือการโจมตีครั้งนี้ได้สร้างแรงกดดัน ทั้งทางกายภาพแล้วก็ทางจิตวิทยาต่อรัสเซียอย่างแน่นอนค่ะ
ครับผม และก่อนจะจากกันจริง ๆ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักสองข้อครับ ที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้
เชิญเลยค่ะ
คำถามแรกนะครับ การที่ยูเครนแสดงให้เห็นว่าโจมตีเป้าหมายได้ลึกขนาดนี้เนี่ย มันบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับทิศทางของขีดความสามารถทางทหาร และเทคโนโลยีในอนาคตของสงครามนี้บ้าง และมันอาจจะนำไปสู่การยกระดับ หรือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการสู้รบได้ยังไงบ้างครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะว่า เพดานความสามารถนี้จะไปสุดที่ตรงไหน แล้วทั้งสองฝ่ายจะปรับตัวรับมือกันยังไงต่อไป
และคำถามที่ 2 การโจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญแบบนี้ ในระยะยาวแล้วเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ หรือแม้กระทั่งต่อขวัญกำลังใจของฝ่ายรัสเซีย ทั้งในระดับกองทัพ และในสังคมวงกว้าง ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ผลกระทบที่ไม่ใช่แค่ตัวเลขความเสียหาย แต่เป็นเรื่องความรู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัย อันนี้ก็น่าติดตามมาก ๆ ค่ะ
ครับ ก็เป็น2คำถามที่น่าจะกระตุ้นให้เราขบคิด แล้วก็ติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับ หวังว่าการขยายความของเราจะเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้ได้ดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในการพูดคุยครั้งหน้านะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของประเด็นข่าวในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆคิดว่าข่าวนี้มีประโยชน์ หรืออยากให้คนรอบตัวได้รับรู้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกด Subscribe จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตจากเรา แล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่อง PODCAST-NiC ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ